ลอกคลองกันท่านผอ
อ๋อลอกท่อเนี่ยครับก็คือทุกปีเนี่ยเราก็จะมีการลอกท่ออย่างปีที่แล้วนี่คลองเนี่ยนะครับงบปี65ปีนี้เราได้แค่2คลอง
อ้าวจริงดิ
จริงครับแล้วก็
จาก 1,600จากกี่คลองเนี่ย
1,980 คลองที่เราสำรวจใหม่นะ
1,910 คลอง
กับ 1,980 คลองนะ
ทำได้แค่2คลอง
คือถ้าปี65เนี่ยเราได้2และได้งบเพิ่มเติมอีก6
เอ้อันนี้ตลกหรือเรื่องจริงเนี่ย
เรื่องจริงนะ
1,980 คลองลอกได้2คลอง นะครับ
ได้งบละ2คลอง
อ๋อ
แล้วก็ได้เพิ่มเติมสะสมจากเก่าที่ขอเพิ่มเนี่ยได้อีกมา10คลอง
อ๋อแต่คลองก็เป็นหัวใจเหมือนกันนะ
ใช่ครับ
เพราะคลองมันคือคลองมันยาวกว่าอุโมงค์ระบายน้ำมันเยอะนะ
ใช่ครับประมาณ 2,700 กิโลเมตรครับ
ยาวตั้ง 2,700 เออใช่ไหมอุโมงค์
ท่อนี่ประมาณ 6,400 กิโลเมตรครับ
คือจะมี2ส่วนที่ผอก็แม่นก็คือตัวท่อระบายน้ำมี 6,400
ครับ
ท่อคลองมีมา 2,700 อุโมงค์แค่20 กิโลนะ อุโมงค์ตอนนี้คืออุโมงค์มันเป็นทางด่วนอ่ะสั้นๆมันจริงแล้วอุโมงค์ก็ยังไม่เท่ากับคลองบวกกับท่อ
ครับ
ใช่ไหมผมว่าคลองบวกกับท่อ 2,000 กว่า cusec อุโมงค์แค่200 cusec มั้งตอนนี้
ครับ
ใช่ไหมอุโมงค์ที่รวมกันอยู่นะ ก็ดีครับก็ต้องพยายามแล้วไอ้ขุดลอกท่อเนี่ยมันได้กี่ท่อได้เท่าไหร่ตอนนี้เยอะไหม
ก็ตอนนี้ปีนี้ได้ประมาณของทั้งหมดนะฮะต้องรวมทั้งของเขตด้วยประมาณ 3,000 กิโล ครับ
3,000 กิโล
ที่เราได้งบประมาณในการขุดนะครับ
โอเค
ส่วนงบประมาณของระบายน้ำก็ได้ ประมาณ25 ล้านบาท
โอเคครับ
ปี ครับ
งั้นผมว่ามันก็ต้องมียังมีจุดที่ต้องปรับปรุงอีกนะแล้วก็เอ๊ะแล้วผมว่าชาวบ้านเขาเกิดน้ำท่วมเขาโทรมาหาใครอ่ะตอนเนี้ย
ใช่ครับท่าน ก็ปกติก็โทรมาแจ้งที่ศูนย์นะครับแล้วก็เราก็
จะมี 3-4 เลขหมายครับ มีเบอร์ 02 248 5115 และ 02 248 03 15 16 17 ถึง 19 ครับ
โอ้จำยากเหมือนนะโทร 166ไม่ได้เหรอไอ้โทรเบอร์กลางของกทมได้ไหมเบอร์อะไรนะ
ก็ เรา มีเบอร์กลางของกทมคือเป็นศูนย์รับแจ้งเรื่องราวร้องทุกข์ของกทมคือ 1555 หรือ 125 ครับผม
เออ 5 1 1 5 5เออครับ
สามารถแจ้งเรื่องได้มีเจ้าหน้าที่รอรับสาย 24 ชั่วโมงครับ
แต่นี้แจ้งน้ำท่วมได้ไหม
แจ้งได้ครับ เจ้าหน้าที่ก็จะประสานกลับมายังตรงจุดที่ของทางเราได้ครับทางศูนย์
โอเคแต่จากนั้นทางศูนย์ทำอะไรต่อสั่งหน่วย
ทางศูนย์ก็จะรับเรื่องแล้ว หลังจากนี้ทางศูนย์ก็จะประสานไปยังเจ้าหน้าที่ประจำภาคสนามเพื่อตรวจสอบสถานการณ์ก่อน แล้วก็
โอเค
จะเริ่มดำเนินการตามขั้นตอนแผนต่อไปครับ
เอ๊ะแต่พอจะถามจริงว่าตอนนี้จากศูนย์นี้รู้ไหมว่าน้ำท่วมที่ไหนในกรุงเทพบ้าง
รู้ไม่ได้ทั้งหมดนะครับครับ
รู้ไหมทั้งหมดรู้เฉพาะตัวหลักที่มีเซ็นเซอร์อยู่แต่ในซอยเซ็นเซอร์นี่ไม่รู้
ครับ ครับ ซอยนี่ก็ต้องประสานเจ้าสำนักงานเขตช่วยแจ้งมา
มันก็ยังมีจุดที่ยัง
ใช่ครับ
ไม่รู้อยู่
ครับแล้วส่วนหนึ่งก็ทาง
ถูกไหมฮะ
social network หรือประชาชนก็แจ้งมาหรือ Facebook หรือว่าจสร้อยแจ้งมานะครับ
โอเค
เราก็มีการประสานกับจสร้อยนะครับในการที่ว่าปัญหาน้ำท่วมที่ไหนนะครับ
โอเค ครับแต่จุดท่วมซ้ำซากมีแล้ว
ครับ
มันก็ยังมีจุดที่ต้องปรับปรุงนะท่านรอง
เดี๋ยวให้พวกเส้นเลือดฝอยก็ให้ชาวบ้านช่วย ประชาช่วยรายงานมาทาง Traffic Fondue แล้วแหละ
ใช่ใช่ใช่
เรื่องพวกจุดน้ำ
แต่ว่าพูดถึงว่ามันต้องมีศูนย์ที่มันประมวลสถานการณ์ได้
ทางรายละเอียด
real time อ่ะเห็นปุ๊บอะไรอย่างเงี้ยปั๊บ
ทันที